สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่ายและ FC สาวน้อย ที่เคารพรักสู่ขู่สู่คนนะครับ พี่น้องเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่เด็กสกลคนบ้านขมิ้นได้พี่น้อง มาพบพ้อกับลุงตู่ตอนนี้ขณะนี้เวลาประมาณเกือบ5 โมงนะพี่น้อง
โอ้โหคางนี่วะ
มาอัปเดตครับมาอัปเดต แล้วก็เห็นนั่น FC แฟนคลับเพิ่นว่าไปท้ายโดมไปเบิ่งแน่ว่าซั่นโดมเป็นฮอดไสไปไสแล้ว ลุงตู่ก็สิถ่ายหม่องนี้จักหน่อยหนึงเก็บรายละเอียดจักหน่อยก็สิเข้าไปถ่ายโดมไปเบิ่งนะพี่น้องเด้อวันนี้วันศุกร์ที่ 5 เดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช2564นะคือสิบ่ผิดตรงนั้นพี่น้องเนาะถามทีมงานนำกันจะนี่คือว่าวันที่5วันศุกร์วันที่5เด้อว่าซั่นนะกินข้าวเพิ่นเพิ่นจะยิ้มนี่กินข้าวเช้าแล้วข้าวเที่ยงเอ้ามื้อนี้คือแป้งเนี่ยคือมานั่งกินอยู่นี่มื้อนี้ปกติเขาไปกินอยู่ในโรงโคมื้อนี้คือเอามานั่งกินอยู่หม้องนี้
อ๋อ
เออเปิดเครื่องให้เพิ่น
มันพ่อไปหาครับ
บ่กินข้าวกับเผือ
เขาก็ลางัวครับ
เอาลาบงัวมาซื้ออี
นี่ลาบ
ซื้อบ่
ครับ
ซื้อเอสเอา
เฮ็ดเอา
เอา
สวัสดีครับป๋าอำนาจ
ครับ
ฝีมือปามหน้า
เมื่อคืนนี้ทำไมป๋าอำนาจอารมณ์ดีจังเลยสมัยยิ้มเก่ง
เอาลงแล้วบ่
ลงอะไร สวัสดีครับป๋าแอดครับ เอาคือว่าจะไปเฮ็ดงานขอนแก่นมาเนี่ยบ่ได้ไปขอนแก่นมาเนี่ย
ล่าเขาอีกแล้ว
ล่าเขาอีกแล้ว มาสาบให้มันแล้วเนาะ
ครับ
คุณท่านโลดซื้อกล้วยเนี่ยมาให้กินได้หมดอ่ะ
ตอนนี้ก็ฉาบข้างแล้วกะฉาบให้เพิ่นแล้วก็แล้วครับ เพราะว่าติดกระเบื้องผู้ใดป๋ามาสมติดกระเบื้องป๋า
ป้าเฮ็ดเอง
ป๋าติดเองเลยเออแต่ว่ากระเบื้องต้องถ่ายอีก6 มื้อครับเพื่อสิมากับสารครับ
15 บาท
ทั้งสารทั้งพระพุ่มพระพรหมมาพร้อมกันเบิดครับ อีกอาทิตย์หนึ่งครับพี่น้อง
15 บาท
นี่นะครับบรรยากาศโดยรอบตอนเช้าครับวันนี้ครับรายงานความคืบหน้าความเป็นไปให้เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ผู้ใหญ่บ้านมาตรวจงานเมื่อวานนี้บ่มีคำสิเว้าครับพี่น้องให้10 คะแนนอย่างเดียวครับบ่มีคำติเลย
มาก่อนมา
ปกติแล้วเพิ่นสิตีเก่งกันนะโอ้กินอีกแล้วระเบิดกินอีกแล้ว
เอาอีกแล้วแม่
ก้อยอีกแล้วระเบิดก้อยอีกแล้ว
เออกาแฟสองป๋อง
โอ้
สมสม
ผู้ใดถือเรียกอีกมันก็ได้กินแต่เช้าอะไรแบบนั้น
เออไปละ15 บาท
โอ้ระเบิดเลย
โอ้ยหาตั้งโดน
พอจะยิ้มแต่สีอิ่มแล้วเนี่ย
เอา
เอาบีมานำบ่เอาบีมานำบ่ระเบิดระเบิด มีดีขมมานำบ่มื้อนี้
มีแต่เอาใส่บอกเขาใส่เลย
บ่โอ้เข้าเด้เข้าคือหมดแล้ว
เอาเอ้ยเอาของได้ไหม
เออ
โอ้ หมดแล้วครับนี่
แบงค์ไปไส แบงค์มาเนี่ย แบงค์ เงาบอล แบงค์กับตุ้ยไปไสมาเนี่ย
จังหวะเด้อครับ นอนคนละเกียร์
บ่ โอ้
เอาไป
หมูกระทะแล้ว
อื่นหมูกระทะแล้ว โอ้
เลยประมาณ
คือกินหมูกระทะเมื่อคืน คือว่ากินหมูกระทะ เมื่อเช้ามากินหมูกระทะอีกแล้วบ่
มันยิงก็เมื่อคืน
โอ้ ยิงแต่คืน
พ่อใหญ่โลกกินจักมื้อนี่ กับพ่อใหญ่ยิ้มพ่อใหญ่ยิ้มมีเงินผมก็จัดเลย
โอ้ แอร์บ้านน้องโจก็เรียบร้อยไปแล้วครับเมื่อคืน เทสระบบส่งเรียบร้อยแล้ว เอาจนแล้วจนได้เมื่อคืนนะครับ
มาแต่ว่าหันโลเนาะ
พ่อใหญ่ยิ้ม จัดเลยเฮามื้อแลงหมูกระทะ
เราก็จมอยู่เลย ไปโดนแล้ววะ ว่าผมไป
ปรากฏเงินไปว่าแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมไป
โอเคนะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งโดมนะครับ หม่องนี้เอาส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง
ผมมีแต่มีทำหมดแล้ว
บ่มีหยังหลายครับ มันจะหมดแค่นี้ครับพี่น้อง ถือว่าโอเคแล้วเนี่ย เหลือแต่ว่ากระเบื้องมากับฉาบกะแล้ว มา ตามลุงตู่มาครับ สิพาไปเบิ่งโดมได้บัดนี้ครับพี่น้อง จงไปให้ได้อโรเบิร์ตเด้อ จงไปให้นะ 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 เดี๋ยวพาอันพี่น้องมันไปเบิ่งโดมมันจะน้อยก่อน เสร็จจากหม่องนี้แล้วกะ พระอำนาจเพิ่นก็สิพาไปติดโคมนั่นบัดนี้ครับพี่น้อง ไปเฮ็ดบุญนี่แล้วครับ ไปติดโคมให้หลวงพ่อเพิ่นครับ เพราะว่างานไฟเนี่ยลุงตู่ถนัด เพิ่นก็เลยเอาลุงตู่ไปซอยเฮ็ดทำบุญนำกันเพิ่นว่าครับ ฟรีๆ ครับ บ่ได้คิดเงิน ตามมาพี่น้อง โอ้ เฮือนงาม หลังคาเนี่ยเฮ็ดเป็นหม่องใส่อันราวสแตนเลส เฮ็ดหม่องนั่งเบิ่งดาวเนี่ยเหมาะขนาด นี่นะครับ โวทงเวทงเวทีก็ยังอยู่คือเก่าอยู่ครับพี่น้อง บ่ได้รื้อครับ รื้อแต่ประดับเป็นบางส่วน มันถืกแดดนะพี่น้อง ย่านมันซีด สีมันซีดก็เลยอันรื้อไว้ ส่วนทางเทิงก็มันยังมีโดมบังอยู่ก็บ่ได้รื้อครับพี่น้องนะครับ บรรยากาศโดยรอบโดมนะครับพี่น้อง คนเฝ้าหม่องนี้ก็สิมีพ่อใหญ่อ้วนกับเมียครับ เพราะว่ารถ 10 ล้อจอดอยู่นี่ เพิ่นก็เลยมานอนเฝ้าของพวกไฟพวกอย่างต่างๆ นะครับพี่น้อง มาแล้วฮอดแล้วครับนะครับ มีอย่างหลายมากมายครับพี่น้อง คือเก่า บรรยากาศโดยรอบ บอสก็สงสัยสิยังบ่ทันตื่นนะครับ เพราะว่าเพิ่นนอนดึก ก็ประมาณปู๊นล่ะครับพี่น้อง บ่าย 2 บ่าย 3 พุ้นล่ะสิได้เห็นหน้าครับ คันมื้อใดได้เห็นหน้าก็สิถ่ายคลิปให้เบิ่งครับ คันบ่ได้เห็นก็ผ่านครับ <laughs> นี่ โอ้ย เข้ามาในโดมเย็นสบายครับพี่น้อง ลมพัดเย็นดีๆ ครับพี่น้องนี่ เพิ่นบ่ได้นอนบ้านเด้ บอสโจเพิ่นนอนรถอยู่นะครับพี่น้องนี่ นอนรถอยู่นะครับนี่ สบายสบาย ปลาซ่อนใหญ่มื้อนี้เห็นว่ากลับ ไอ้อิหยังเกาะ ชัยภูมิเมื่อวานครับ ก่อนจะบ่ทันมาอยู่ครับ โอ้ คือไปลองดีแท้ปลาค่อใหญ่นี่ ไปกรุงเทพฯแล้วก็ไปชัยภูมิ สวัสดีแม่ใหญ่สา ทำอะไรอยู่ นอนหลับฝันดีไหม
ฝันดีแล้วเมื่อคืนนี่
ถูก
เที่ยวไหน
ถูกหวยไหมเมื่อคืนนี่ ไอ้เมื่อวาน เมื่อก่อนถูกหวยไหม
ซื้อ 47 ออก 97
โอ้ เกือบถูกเนาะ 77 กินข้าวกินน้ำไปยังเนี่ย
ไปได้ปลากินต้มบ้านตะป๋อง
เออ ขอเบอร์โทรตะป๋องเลยเด้อ
ฮะ
ขอเบอร์โทรตะป๋องหน่อย ได้จะโทรไปหา ได้จะพาแม่สุภาพไปกินปลา แต่ปลาเยอะไหม
อุ้ย เมื่อวานลงปลาได้อ้วน ลงได้ตั้ง
เห็นอยู่ เห็นคลิปอยู่ ขว้างแหเห็นอยู่ เออ
อะไรบอกใคร เออ ใครหิวก็มาหาเด้อ
ไปไม่ถูกแล้วเนาะ ลืมขอเบอร์โทรไว้เมื่อวาน เห็นว่าจะชวนกันไปอยู่เมื่อวานนี้
เออ มันมีเฟซเด้ เฟซแกเด้
ไม่มี
ไม่มีเฟซ
ไม่มี ไม่มีเฟซ ไม่มี เดี๋ยวจะมาขออยู่
จ้ะ
แซ่บไหม เมื่อคืนทำอะไรกินเมื่อวานนี่
ก้อยแล้วก้อยทั้งลาบ
ก้อย คนเยอะไหม
เออ ก็มีแค่สองคนนะ ไปสองคน
โอ้ จ้ะ มา ตามมาพี่น้อง ตามมาเบิ่งครับ ตามมาเบิ่งจักหน่อยครับ ห้องก็เรียบร้อย ห้องก็พร้อมอยู่ จักผู้ใดสิได้มาอยู่ห้องใหม่ครับ อาจบางคนก็อาจสิว่า โอ้ คือมาถ่ายดูแท้ ว่ามีเอฟซีถามมาว่า ให้มาถ่ายให้เบิ่งหน่อยเด้อครับ อันใดพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ อันใดเฮ็ดบ่ได้ก็บ่ได้เฮ็ดครับพี่น้อง โอ้ แดดฮ้อนคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ อันนี้ก็แผนกแม่บ้านพ่อบ้านนะครับเนี่ย สองครอบครัวอยู่นะครับ เฝ้า คือเก่า เนี่ย ลงครัวอย่างคือเก่าเหมือนครับพี่น้อง น้ำก็ไหลแฮงพี่น้อง น้ำตามทุ่งไร่ทุ่งนาดูดขึ้นมาใส่ โอ้ สะอาดสะอ้านครับ กินได้เลยพี่น้อง น้ำตามก๊อกนี่กินได้เลยครับ เพราะว่าเพิ่นกรองซะก่อนจึงส่งออกไปนะครับ นี่ ส่งไกลก็ต้องใส่ไดดึงไปครับพี่น้อง วันนั้นมันไกลก็ดึงไป ส่วนไอ้ปลาสาก็ยังอยู่คือเก่า ผู้ใดเสียเหมาก็เหมานะครับเด้อ <laughs> นี่ หมานว่าซั่นเด้อ พ่อใหญ่แหลมสองหม่องสองเทื่อแล้วบ่ พ่อใหญ่แหลมหม่องนี้เลย ป้อไปตกปลาไสป้อมานี่ป้อ ไปตกปลาไสมานี่ ถึงพ่ออยู่ไหมเมื่อคืนกินข้าวด้วยไหมเมื่อคืนนี่ ได้กินข้าวด้วยไหมเมื่อคืนนี่ เออแซ่บไหมต้มไก่นะ
แต่ว่าผมไม่ได้กินต้มไก่นะ
หมดกินอะไร
ฮะ ไม่เห็นว่าไก่ไปอะไรมาไม่รู้
เออไปถามเขาแล้วเมื่อเช้านี่
ก็เลยไม่อยากเสียค่าปรับ
ไม่เห็นไม่
แม่กีเตาเด้อ
นะ ไปหาอาคมเลยอาคมไม่เห็นอาคมตัวนี้นะไม่รู้ว่าไปไหน
เดี๋ยวเขาปรับมาเดี๋ยว เขาขึ้นผู้ใหญ่แกล้งผู้ใหญ่บ้านมาเดี๋ยว ได้หารก็เลยไม่กิน
เออ โอ้ขนาดตัวเล็กตัวละ3,500ตัวใหญ่ตัวละหมื่นโอ้ย
อะไรหาร
งานเข้านะ
แต่พ่อใหญ่ยิ้มจะเสียมากกว่าเพื่อนน่ะ
เออ
บอกทีหลังเพื่อน
บอสโจกินไหมที่ตักมาให้เมื่อคืนนี่ แซ่บไหมแกว่าอะไรไหม
แต่ว่าวัดโจน่ะ เดี๋ยวได้เสียน้อยอยู่
เออ
แกกินแต่น้ำ
กินแต่น้ำ <laughs> จับช้อนไม่ยอมปล่อยเลยใช่ไหม
ช้อนไม่ยอมปล่อย
เออ เจอของดีปลาอำนาจเข้าไปแล้ว เดี๋ยวนะครับบรรยากาศโดยรอบครับอ่ะตามมา
วันนี้
ไปทำบุญไปด้วยกันดิ ไปติดโคมปาอำนาจชวนไปติดโคมทำบุญเลยโคมไฟอยู่วัดโนนอ้อมแก้วนะ
ดูก่อนว่ามีอะไรทำ
ไม่ได้มีตังค์ไปทำบุญ อะไรมี่ แซ่บป่ะเมื่อคืนนี่
แซ่บอยู่ครับ
แซ่บครับ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาพ่อเปล่าพ่อครับมีอย่างไรมากมายครับพี่น้องนี่ละ บรรยากาศดูเหมือนคือเก่าครับพี่น้อง ยังพันได้ลื้ออย่างอยู่ หันเมื่อใดพร้อมกับแมวล่าคือจะจวดจ้าดแต่ว่าช่วงนี้ยังจวดจ้าดบ่ได้ครับ ขอบคุณขอบคุณหลายครับเด้อที่เสียสละเวลาเข้ามาติดตามรับชมครับ เบิ่งแล้วหมดแล้วก็คือเก่าพี่น้อง ให้อยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญครับ ร่ำๆรวยๆสุขุสุขคนครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับคือเก่ากดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ลุงตู่เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปนะครับพี่น้องเด้อ อ้าว มีอย่างอยากให้ท่ามกันได้ครับ คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องอันนี้ได้ก็เฮ็ดให้เบิ่งนะครับ อันนี้เฮ็ดบ่ได้ก็บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเด้อ สบายดีสุขุสุขคนร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปสวัสดีครับ